นี่บ่มีหยังฝากพอบ่มีหยังฝากได้เพราะว่ามันยังเสียใจอยู่
ครับผม
ครับ
สาม
สาม สามครับ
นี่นะ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่ เมนนะครับ เมนวัดบ้านพะเนานะครับ วันนี้ได้มาส่ง ดวงวิญญาณของ คุณแม่สมควรนะครับ แฟนของอาจารย์แมวหรือเมียของอาจารย์แมวนะครับภรรยาของอาจารย์แมวนะครับ ได้จากไปวันนี้แอดได้มาร่วมส่งดวงวิญญาณนะครับ วันนี้มาดูว่าอาจารย์แมวจะมีปล่อยอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่ได้เสียใจไปนานนะครับ งวดนี้จะมีปล่อยไหมครับ FC ไปดูฟังอาจารย์แมวว่าท่านมีความรู้สึกยังไงเสียใจอย่างขนาดไหนนะครับ ก็เสียใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ขอเลขจะได้หรือไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ มาดูว่าอาจารย์แมวจะให้ตัวไหนครับงวดนี้นะครับ ให้กำลังใจกันด้วย FC นะครับ อย่า นะครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ
บ้านเจ้า
คือชัด อ๋อ
34หรือว่า34บ่
เดี๋ยวเรามาฟังคุณพ่อชัดนะครับผมว่างวดนี้1 ตุลาคมนี้พ่อจะให้อะไรให้เราเป็นแนวทางนะครับในวันส่ง ดวงวิญญาณของคุณแม่สมควรจักสุทิศนะครับผมเป็นวันสุดท้ายนะครับผมเนาะคุณพ่อก็หนึ่งเราพ่อ
ครับ
เป็นยังไงก็พ่องวด1 ตุลาแนวทางครับฝากให้ FC เนาะเป็นของขวัญให้ FC
งวด ที่ฮอดนี่เนาะ
ครับผม
ก็คือพ่อเองก็คือเป็นทุกข์อยู่ดอก
ครับ
นะ ยัง หลงอดหลงลืมเล่าบ่ได้แม่บ้าน
ครับ ครับ
แต่ว่าพ่อบอกว่าเลขงวดเนี่ยมันบ่ไปไส สิไปสูงกว่านั้นก็บ่ไป
ครับ
เด้อ
ครับ
ก็คือสิจำกันได้
ครับ
เนี่ย
ครับสาม
สาม
สามครับ
นี่นะ
ครับผม
เบิ่งเอากันนี่
สี่
34 หรือ34
นี่
สาม
34ตัวเดียว
343นะครับผม
343
343นี้เป็นบนเนาะพ่อเนาะ
2 ตัวล่าง36
36
36
ระวังให้แน่ล่ะเพิ่นสิเอาดีดขึ้นให้อีกได้
อ๋อเป็นอายุของแม่นะครับ3663
ครับ
3663เป็นอายุของแม่คุณแม่เนาะ
นะครับผม
ได้แน่นอน
ครับ
อืม
เด้อ
ครับผม
พี่น้องทุกคนนั่นล่ะที่มามื้อนี้บ่มีหยังฝากพอบ่มีหยังฝากได้เพราะว่ามันยังเสียใจอยู่
ครับผม
เพิ่นวางซั่น เพิ่นว่าให้แนว ฝากเพิ่นไปแหน่เพิ่นว่า
ครับ
พ่อก็เลยอดบ่ได้ก็บอกไปเนาะ
ครับ ครับผม
ครับ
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 นั่นล่ะให้เป็นแนวทาง
ครับ
ไปพิจารณากันเอามักกะเล่นบ่มักกะบ่เป็นหยัง
ครับ
ผ่านไปเด้อ
ครับ
ครับผม
ครับสู้ๆนะครับอาจารย์นะครับสู้ๆนะครับผมพ่อแม่
ถ้ามักกะติดตาม เฮ็ดจังใดก็ให้พ่อพักฟื้นใจดีๆซะก่อน
ครับ
ครับครับจะได้พ่อต้องสู้เนาะพ่อเนาะ
ถ้าพ่อต้องสู้เพื่อพี่น้องทุกคน
ครับพ่อต้องสู้อยู่แล้วแหละ
FC ทุกหม่องทุกบอนต่างถิ่นต่างจังหวัดก็โทรมาให้เป็นกำลังใจ
ครับ
ครับ
อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็ดี บ่มีไผดอกเนาะที่อยากเป็น
ครับ
นี่มันก็เป็นอย่างกระชั้นชิด พ่อก็เสียใจหลายคือบ่ได้คำตอบจากเราว่าเจ็บหม่องใดปวดหม่องใดเนาะ
ครับผม
พ่อเองก็ซอยเหลือเราบ่ได้ คือว่าเราเป็นแบบกระทันหัน บ่ได้เว้าได้จากัน เนาะ เดี๋ยวก็เฮ็ดจังไดก็ต้องได้ แต่ว่ามื้อนี้คล้ายๆกับเราบอกว่าให้ น้ำจิตน้ำใจของขวัญพี่น้องไปแน่
ครับ
เด้อ
ครับ
แต่เพิ่นบอกว่าจั่งซั่น เนี่ยยังเสียง
นั่นดีครับ 3
อากะนี่
4 3 3 4 3
3 4 3
เอาเลย
ล่าง26เนาะล่าง
มักก็ไปซื้อถ้ามีอยู่นี่ซื้อเลย
อืม
ครับ
เด้อ
ครับผม
ครับครับสาธุขอบคุณอาจารย์ผมครับผม
เป็นกำลังใจให้กับพ่อแมวด้วยนะครับผม
เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะ
ให้กำลังใจพี่น้องเนาะที่เดินทางมาบ่ได้คาดหวัง
ครับพี่น้อง ให้กำลังใจอาจารย์เด้อครับนะครับพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ
บ่ได้เสียเที่ยว
พ่อไปเบิ่งแม่ป่ะ
พ่อเองก็บ่ทันมีหยังสิฝากสิต้อนแล้วก็คือสิมีแค่นั้นล่ะเด้อ
ครับผม
มาให้ในแนว
ให้ทุกคนพิมพ์กำลังใจอาจารย์แมวนะครับ
คำฝันเป็นแนวทางให้
ครับ
เนาะ
ครับผม
ก็ให้พิจารณากันเอาญาติพี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ให้กำลังใจพ่อมา พ่อก็รู้สึกว่าภูมิใจอยู่ดอกถึงว่าเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจโทรมาให้พ่อ สู้ต่อไป ก็ยังไงพ่อก็ต้องที่ได้สู้ ให้แล้วจากการจากงานของยายเราสักก่อน
พ่อ
เนาะ
พอไป การก็ไปดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแอดขออนุญาตไม่ขึ้นไปนะครับ FC นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ กับอาจารย์แมวปล่อยแล้วนะครับ เป็นของขวัญนะครับ เป็นแนวทางท่านอาจารย์บอกว่า ไม่มีอะไรจะให้นะครับ อาจารย์ไม่มีอะไรจะให้นะครับนอกจากชูมือบอกนะครับ ก็จะมี3 4 3 3 4 3มีแค่นี้นะครับ ล่าง26นะ FC มีประมาณนี้นะครับ เป็น เรียกอะไรเป็นความรู้สึกของอาจารย์แมวนะครับหลังจากที่ เอ็ดก็คุยไม่ได้นะครับ อันตันใจเหมือนกันนะครับ นะครับให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ท่านเสียใจท่านก็ยังให้เลขให้ FC นะครับต้องให้กำลังใจกันนะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ FC นะครับนี่คืออาจารย์แมวนะครับ ทุกคนหลายท่านนะครับ ต้องให้กำลังใจกันนะครับเรา นะครับในส่วนเลขก็เราจะเอาแต่เลขอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ยามมีทุกข์เราก็ร่วมทุกข์ด้วยกันนะครับเรามีสุขเราก็สุขด้วยกันนะครับยามรวยก็เราก็รวยไปด้วยกันเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับอาจารย์แมวโค้งสุดท้ายได้แล้วเด้อนะครับ343กับ26 343กับ26นะครับวันนี้ได้มาร่วมงาน เขาเรียกว่าฌาปนกิจศพนะครับคุณแม่ คุณแม่สมควรถ้าผิดขออภัยด้วยนะแอดก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะคุณแม่ท่านอายุ62ปีนะจากไปนะครับตรงอายุ62ปีตรงอาจารย์แม่บอกว่า6226ด้วยนะครับอายุของท่านนะครับ วันที่เอสเชื่อไหมวันนี้วันที่อาจารย์แมวจะปล่อยเลขนะครับ วันที่อาจารย์แมวจะมาปล่อยเลขนะครับเอสโทรคุยกับเบาศักดิ์อยู่นะครับ FC เพราะว่าเอสจะมาถ่ายทำได้ครึ่งทางแล้วแต่ปรากฏว่า คุณแม่ได้เสีย อาจารย์แมวไปเยี่ยม ภรรยาที่โรงพยาบาลบัวเชษนะครับโอ้ยโรงพยาบาล เดินเลขอาจารย์แมวทุกคนเลขอาจารย์แมวงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับ มีแค่นี้นะครับเม็ดเดียวห้างเดียวเท่านั้นนะครับ
มื้อนี้
ตลอดแข็งไปพูน
บ่มีหยังฝากโอ้บ่พี่บวนก็บ่มี
ครับอาจารย์ครับ อาจารย์เพิ่นว่า อาจารย์สี่
สี่อย่างน้อยครับผม
ยังนะปอน
สี่อย่างน้อยครับ
อาจารย์ 43อาจารย์บ่มีหยังฝากเล่าหรือว่า เรากล่าวคำบอกบ่มีหยังฝากแล้วว่า
สี่
443นะครับเราบ่มีหยังฝากเรามีแค่นี้ เราเอ้ยปากบ่มีหยังฝากเราก็ยกมือให้นะครับมีแค่นี้ FC มีแค่43นะครับ อาจารย์ยกมือ43นะครับ แล้วก่อนที่เราจะปล่อยเราบอกว่าบ่มีหยังฝากนะครับมีแต่ อันนี้นะครับ
ไปขึ้นก่อนเลย ลูกน้อยนั่น
ไปเจอนะครับ แล้วเราก็ ทุกท่านนะครับสาธุ รวมไปดอกไม้อาจารย์ด้วยกันเด้อทุกคนนะครับ ให้กำลังใจนะครับ แม่สมควรนะครับอายุ62ปี62ก็อย่าลืมนะครับ ประมาณหลายพอสมควรนะครับ เดี๋ยวขอ ครับเดี๋ยวขออนุญาตไป ทุกคน สุดท้ายนะครับ ส่งดวงวิญญาณคุณแม่สมควร สุดท้ายนะครับก็ ไปสู่สุคติเด้อนะครับ ลูกหลานก็ได้ส่งแค่นี้แหละ สาธุ สาธุสาธุ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุ อะไร ร่วมวางดอกไม้จันทร์กันนะครับทุกคนนะครับ
เป็นครั้งสุดท้าย และสำหรับผมผู้ทำหน้าที่พิธีกรวันนี้ก็ขอ
ร่วมวางดอกไม้จันทร์ด้วยกันเด้อทุกคนนะครับ
การใช้เสียง
ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ นะครับในเมนวาระสุดท้ายนะครับ แม่สมควรบ่ แม่สมควรนะครับ แม่สมควรนะครับ แล้วก็เรา จะส่งทิพย์หรือเปล่า แม่สมควรนะครับร่วมส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติเด้อนะครับ แอดก็มีอะไรจะฝากกับตัวเลขก็เป็นเลขฝาโลงกับเลขอายุกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เลขมะเขือนะครับ นี่ก็ หลายคนหลายท่านก็มาร่วมไว้อาลัยด้วยการส่ง วางดอกไม้จันทร์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ แม่สมควรนะอายุ62ปีนะครับ จำไม่ผิดนะครับเป็นอายุยังน้อยอยู่นะครับ62ปีนะครับ รอติดตามเลขอาจารย์แมวนะครับเป็น ภรรยาของอาจารย์แมวนะครับ ที่ปล่อยเลขในศาลปู่ขาวนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับร่วมส่งกำลังใจด้วยนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ